Grand Seiko ดีอย่างไรทำไมเฮียตี้ถึงมาเล่น วันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวพวกเรามาดูเลยนะครับว่าคลิปนี้
อ่ะ
ทำไมผมเลือกยี่ห้อนี้ Grand Seiko
เอ้ยไม่ธรรมดา และนี่คือรายการ เจียบครับทุกคน สวัสดีครับพี่ตี้
สวัสดีครับคุณยู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เราทักทายแบบญี่ปุ่นว่าวันนี้เรา สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่าเราจะมา รีวิวนาฬิกาของเด็ดจากญี่ปุ่นกัน
นี่เลยคุณยู ช่วงโควิดเนี่ยชีวิตผมมันเหมือนโชคชะตา
เฮ้ย
กำหนดไว้
เฮ้ย
ให้ผมมาเจอกับเนื้อคู่ ตัวจริงของผมสักที ช่วงโควิดเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยผมได้ถุงอย่างเงี้ย
อ่ะ
มาสี่ถุง
เขาว่ากันว่าคนเราเวลาอยู่กับตัวเองนานๆมากขึ้นก็จะเจอตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ คือบางทีค้นหาตัวเองนะ
อ่า
อยู่ในเราอยู่ในช่วงที่แบบบางทีเราก็ คือ Rolex Sport Model อ่ะก็ก็ก็ทั้งเนี่ยที่เริ่มสนใจนาฬิกาก็อยู่อยู่แต่
ครับ
Rolex ไงใช่ไหมมีแวบไป
อ่า
Patek Philippe บ้างแล้วก็
อ่า
แต่บังเอิญบังเอิญก็ไปไปเจอเนี่ยยี่ห้อเนี้ย
อืม
เอ๊ะเราผมเคยพูดไปคลิปหนึ่งแล้วหรือยังวะ
ตอนไลฟ์เราไลฟ์กัน
อ๋อตอนไลฟ์เออถ้าถ้ามีใครมีโอกาสได้เห็นตอนไลฟ์นะเรากับเฮียโชคคุยกันแล้วว่า
อ่าเราเคยไลฟ์กัน เราเอามาโชว์เราอะไรกัน
เหมือนเหมือนเหมือนกับว่าผมได้พูดเกริ่นๆมาให้ฟังแล้ว ว่าชีวิตผมมันเหมือนไปเจออะไรบางอย่างที่เป็นจุดที่น่าสนใจเกี่ยวเรื่องนาฬิกานั่นแหละ
อ่า ไปดูยุโรปซะนานก็เลยกลับมาดูหนังญี่ปุ่นเดิม
<laughs>
<laughs> กลับมาดูญี่ปุ่น
เนี่ยแหละครับคุณยู
อ่ะ
ภูมิใจนำเสนอ
Grand Seiko
ยี่ห้อนี้เลยครับคือยี่ห้อนาฬิกา Grand Seiko
ก่อนจะไปเรื่องอื่นเรื่องใด อันนี้คือ Seiko หรือเปล่า
คือถ้าพูดปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วถือว่าเป็นคนละแบรนด์อย่างอย่างเด็ดขาดแหละแยกกันละ
อ๋อ ก็คือ คือใครเห็น Grand Seiko เนี่ย ก็คือไม่ใช่ G-Shock ไม่ใช่อะไรที่เราเคยเห็นกัน มันคือคนละ คนละอันกัน
คือเอาจริงๆก็ต้องยอมรับแหละครับมันก็กำเนิดมาจาก Seiko นั่นแหละเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ใน position ของเขาจริงๆแล้วตอนนี้เขาแยกเป็นหนึ่งแบรนด์เลยอารมณ์คล้ายๆกับ
Lexus กับโตโยต้า
ใช่
เหมือน Lexus กับโตโยต้า
คล้ายๆยี่ห้อโตโยต้ากับ Lexus นั่นแหละ
นี่คือเราเอา Lexus
วันนี้คือเราเอา Lexus แห่งวงการนาฬิกาญี่ปุ่นมาคุยกัน
เช ด
นึกออกไหม
อ่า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 
อ่าใช่ไหม Lexus ว่าเป็นแบรนด์หรูเอาง่ายๆอย่างโตโยต้าหรูหรูของของโตโยต้าอย่างเช่น
อ่า
Alphard Vellfire เนี่ยขายคันหนึ่งสามล้าน
อ่า อ่า
Lexus เนี่ยก็เอารถ คันเดียวกันเลยแหละเอาไปตกแต่งภายในนิดหน่อย
อ่า
ขายหกล้านนึก
อ๋อโอเคโอเคนึกออกนึกออกเข้าใจแต่
<laughs> ออกไหม อ่า แต่ว่า Grand Seiko ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เออ
ไม่ใช่ว่านาฬิกา Seiko แล้วก็ไปตีคำว่า Grand Seiko แล้วแล้ว up ราคาไม่ใช่นะ
อืม
อ่าจริงๆเราต้องบอกว่าอย่างนี้ มันก็เป็นแบรนด์เก่าแก่นะเมื่อก่อนผมก็เคยเห็นแวบๆเดินผ่านห้างเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออแต่บางที
ไม่ทันเลย
เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคือคือความรู้สึกเราก็รู้สึกเราเราก็ไม่รู้สึกเมื่อก่อนผมมันก็คือคำว่า Seiko คือนาฬิกาทั่วไป
อ่าก็คือแบบ คนมองหาอ้าวนี่ก็ไซโก้ไปไม่ดูดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เหมือน อารมณ์ของผมก็เหมือนนาฬิกาทั่วไปอะที่แบบเราก็ซื้อหากันทั่วไป
อ่า ครับ
ไม่เคยรู้ว่าไอ้คำว่า Grand Seiko เนี่ยมันเป็นกลุ่มนาฬิกาหรู
เพราะเพราะเวลาเห็นคำว่า Grand ต่อจากอะไรบางครั้งก็รู้สึกเฉยๆนะ
ใช่ใครจะคิดว่านาฬิกาอย่างเงี้ยก็มีเรือนหลักล้านหลักหลายล้านก็มีหลักแสน
เหรอ Grand Seiko นี่คือไปถึงหลักล้านเลยเหรอ
มีเหมือนกันใช่
อืม
แล้วก็มันไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นคือมันก็เป็น international brand เหมือนกันทั่วโลกแล้ว
อืม
ในกลุ่ม collector ครับ ถ้ามีเหมือนกันนะอย่างในกลุ่มในเมืองไทยเองก็แล้วตามบางท่านอาจจะสะสม Rolex Patek Philippe เอ พี
อืม
แต่ก็จะมีหลายท่านเลยที่เล่นกลุ่มนี้อยู่อ่ะก็สนใจยี่ห้อ Grand Seiko เช่นเดียวกัน
เฮ้ยแน่นอนคนไทยชอบญี่ปุ่น
<laughs>
<laughs> ส่วนมากเนี่ยเออเออผมก็ชอบ
ก็ ก็เป็นแบรนด์ที่ดีเลย
อ๋อเหรอ
คือบังเอิญผมไปเจอเพื่อนผมออกออกอยู่ใน YouTube ไงแล้วเขาพูดถึงแบรนด์นี้ผมก็เฮ้ย
อ่ะ ใครฮะ
คุณขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณป๊อปปฏิภาค
ครับ ป๊อปปฏิภาณ
นะครับ คุณป๊อปปฏิภาคมิลินทประทีปเนี่ยเป็น เป็นนักบินเป็นสถาปนิกเป็นคือหลายอย่างอะครับก็เป็นเพื่อนผมแล้วกันนะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับก็คือเป็นคนเอางี้ แฟนพันธุ์แท้ศิลปะ ปีไหนวะผมจำไม่ได้วะ
อืมอ่าโอเคโอเค
อ่าเป็น เป็นผู้ที่มีมีรสนิยมอ่ะ
ครับ
พอดีเขามาพูดเกี่ยวกับนาฬิกายี่ห้อนี้ผมเฮ้ยขนาดคนที่มีรสนิยมแบบนี้เขาก็ยังพูดถึงไง
อ่าเฮียก็เลยแบบ
อ่า อยากมีรสนิยมบ้างผมก็เลยรู้สึกเอาง่ายๆคือเราเป็นคนไม่มี taste แต่ว่าเห็นเพื่อนที่มี taste แม่ง มันมันซื้อข้าวร้านนี้กูก็อยากมี taste บ้างนึกออกไหม
<laughs> เห็นแบบเฮ้ยไอ้เพื่อนกูนั่งกินข้าวอันนี้แม่งดูดีว่ะกูเดินไปนั่งกินบ้างดีกว่าอย่างงี้
คุณป๊อปบอกกับคุยกับผมว่ามันมีภาษาที่ฝรั่งเขาคุยกันบอกว่า Rolex เนี่ยเราซื้อเราใส่ Rolex เนี่ยมันมันเหมือนเป็นการ impress ผู้คนคือทำให้คนอื่นประทับใจผู้ใส่ Rolex
อ่า
แต่การใส่ Grand Seiko เนี่ยเราใส่เราจะ ภูมิใจในตัวเอง
โห
อ่า ผมก็เข้าผมได้ผมก็ไม่เข้าใจจนกระทั่งเสียตังค์เรือนแรกผมก็จะเข้าใจมันลึกซึ้งขึ้น
อ่ะ ถ้าใครดูไดอารี่ที่เราเคยทำก็จะเห็นเฮีย
ใส่ไปแล้วคิดดูนาฬิกาอะไรทำจากไทเทเนียมทั้งเรือน
ตอนนั้นรับงานไซโก้ อ่า
นะครับกลไก Spring Drive
อ่า
เป็นกลไกที่นี่แหละครับคือหัวใจของ Grand Seiko เลย
อืม
คือไม่มีนาฬิกายี่ห้ออื่นทำแบบนี้เลย
เรียกว่าเจ้าเดียวในโลก
เจ้าเดียวในโลกเลย
เช็ด มันคืออะไรครับสปริง
คน
ไดฟ์เนี่ย
Spring Drive เนี่ยเป็นกลไกของนาฬิกาของของ Grand Seiko รุ่นหนึ่ง ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินของเข็มวินาที
อ่า
ปกติเข็มวินาทีเวลาเราเดินเนี่ยถ้านาฬิกา
ครับ
automatic รุ่นดีๆเนี่ยความถี่ของเข็มนั้นจะเยอะ
อ่า อ่า
จนกระทั่งเรามองแล้วสั่งเหมือนมันก็ค่อยๆเดินไปเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าเราเอากล้องมือถือ slow motion มาถ่ายดูเราก็จะเห็นว่าในหนึ่งวินาทีเนี่ยบางยี่ห้อขยับสามทีบางยี่ห้อขยับห้าทีสิบหกทีในหนึ่งวินะ
อ่า อ๋อถ้าเรามาซูมดูมันก็ตึ๊กตึ๊กอย่างนี้อ่าเข้าใจ
ในหนึ่งวินะ แต่ใน Grand Seiko ไม่ว่าคุณจะเอากล้อง super slow motion ระดับกี่ frame rate ก็แล้วแต่มาถ่ายคุณจะนับครั้งที่เขาเดินติ๊กติ๊กติ๊กไม่ได้เพราะมันไม่ได้ขยับเป็นติ๊ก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 
อ่า อ่ามันขยับไง
มันขยับแบบ
วืดไปเลยเหรอ
กวาดไปเลยครับกวาดไปช้าๆ
เรียกว่าเป็น นาฬิกาที่เข็มวินาทีเดินเร็วที่สุดเดินถี่ที่สุดในโลกเลยใช่ป่ะ
ใช่เพราะมันต้องใช้คำว่ามันไม่ถี่เพราะมันเดินรวดเดียว
อย่างนี้เลย มัน
เดินกวาดไปเลยมันไม่ใช่ตึ๊ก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 นะ
อ๋อ
เพราะกลไกนาฬิกา mechanic ทั่วไปมันจะมีตัวกลไกหนึ่งนะครับที่มันใช้ไปการในการเบรกเข็มวินาที
อ่า ครับ อ่า
ให้มันขยับไปทีละติ๊ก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 
ก็ตึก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 
แต่ของ Grand Seiko เนี่ยกลไกเขาไม่ได้ใช้ mechanical brake คือมันไม่มีโลหะไปชนกับโลหะ
อ่า อ่า
แต่มันเป็นโลหะเข็มวินาทีที่กำลังเดินและถูกเบรกด้วยสนามแม่เหล็ก
อ๋อมีการเหนี่ยวนำ
อ่าเกิดสร้าง
อ่า
แรงแม่เหล็กที่จะ
magnetic field ฟึบฟึบ
เบรกแม่เหล็กอ่ะ
อ่าเข้าใจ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 
อ่านึกออกไหม มันทำให้เข็มวินาทีเนี่ยถูกเบรกแม่เหล็กด้วยแรงไอสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
คือมันก็เลยเหมือนกับหยุดไม่กระชากคือมันหยุด smooth จนกระทั่งแบบดูเนียนไปหมุนหมุนไปเรื่อยอ่า
มันก็เคลื่อนไปแบบ smooth คือตอนที่ขึ้นลานแน่นอนลานเนี่ยมันจะทำให้เข็มสะสมพลังงานเข้ากับกับเข็มวินาทีจะต้องเคลื่อนไปตามลานถูกไหมฮะแต่ว่าตัวเบรกลานเนี่ยเป็นแรงแม่เหล็กไฟฟ้าหยุดเบรกเอาไว้
อ่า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  อ่า มันมันก็เลยจะ smooth ไปเรื่อย
พลังงานมันก็ต้องค่อยๆถูกปล่อยไปเรื่อยๆแล้วก็คลายลานไปเรื่อยๆ
อ่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วตอนแรกตอนแรกผมก็คือมันนาฬิกาไฟฟ้าใช่ไหมอย่างเงี้ยใส่ถ่านใช่ไหมใช่ป่ะถ้าใส่ถ่านเราจะรู้สึกอีนาฬิกาใส่ถ่านเรือนเป็นแสนไม่ได้
อ่า <laughs> อ่า อ่า
ใช่ป่ะแต่มันไม่ได้ใช้ถ่านครับ
เหรอ
กลไกของเขาเนี่ยขึ้นลานตัวลานสร้าง
ครับ
กำเนิดให้เกิดกระแสไฟฟ้าระดับนิดเดียว เป็นไฮบริดนะกระแสไฟฟ้าเนี่ยไปถูกไปถูกใส่อยู่ในวงจรที่ทำให้เกิดการเป็นเหนี่ยวนำไอ้แม่เหล็กขึ้นมา
อืม
ที่ให้เบรกเข็มวินาที
อ่า
ในขณะเดียวกัน ก็มีการสะสมไฟฟ้ากลับไปในระบบแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยคือพูดง่ายมันกำเนิดไฟฟ้าขึ้นมาโดยที่ไม่มีถ่านเลยตลอดชีวิต
เฮ้ยก็คือแบบทั้งแบบเราใส่เข้าไปปุ๊บมันก็มีการเดินแล้วก็มีการวนกลับมาใช้อีก
วงจร วงกรมีการปล่อยพลังงานไปแล้วก็มีวงกรซับเป็นพลังงานกลับมาแบบ
เป็น cycle ของมัน เฮ้ย
คือมันก็จะวนอยู่ในนั้น
บ้าไปแล้ว
อ่ามันก็เลยเป็นกลไกหนึ่งที่แบบ แล้วมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เข็มวินาทีเดินกว่า
อ่า
แต่ความแม่นยำของ Spring Drive นะครับ บวกลบหนึ่งวินาทีต่อวันคุณลองไปดูนาฬิกายี่ห้อดังยี่ห้ออื่นๆของสวิตก็ได้
อ่า อ่าอ๋อ
นะครับว่าว่าความแม่นยำเนี่ยได้ระดับ Grand Seiko ไหมอ่านึกออกไหมนึกออกไหม
อ่าโห
คุณลองไปดูยี่ห้ออื่นดูก็ได้
อันนี้คือแม่นยำแบบสุดๆเลยป่ะ
แม่นยำสุดๆครับสุดๆจริงๆแล้วมันมีแม่นยำกว่านี้ด้วย แล้วแบบ basic สำรองพลังงานอย่างเจ็ดสิบสองชั่วโมงเครื่องของบางยี่ห้อของทางขายสวิตเนี่ยเพิ่งทำได้เมื่อไม่นานใช่ไหม
โอ้ อ่าอ่า แปลกๆนะมันนะมันตัวเลข
เอาจริงๆคือคือแม่นที่สุดในโลกมันคือนาฬิกาควอตซ์นึกออกไหม
อ่า อ่า
นาฬิกาควอตซ์คาซิโอ
อ่า
เรือนละห้าร้อยนั่นแม่นที่สุดในโลกนึกว่า
อ่า
แต่ว่านาฬิกา mechanic อะที่มีความแม่นยำสูงขนาดนี้นี่คือที่สุดอะ
อ่าอ่า อืมมันเป็นแบบ
นึกออกครับ
การใช้ mechanic เพื่อทำให้เกิดความแม่นยำมันเป็นไปได้ยาก
นี่ผมเล็งรุ่นใหม่อยู่นะสำรองสำรองพลังงานแปดสิบกว่าชั่วโมงแล้วก็
แต่เขาทำได้ อื มอยากได้เลย
แต่ราคาเรือนละล้านสี่ไม่ธรรมดา
<laughs> เอาดิเอาดิแล้ว
อย่างกับปาเต็กฟิลิป
แล้วที่หยิบมาวันนี้นี่
จะโชว์ความเป็นญี่ปุ่น คือนาฬิกานี่นอกจากเรื่องกลไกที่ผมพูดอะ
อืม
Grand Seiko เขาดังเรื่องไหนรู้ป่ะ
เรื่องไหนครับ
แสงและเงา ถ้าเราไปดูนาฬิกาคลาสสิกหรือ
ยังไง
ของ Grand Seiko หลายรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นนาฬิกาที่ปกตินาฬิกาทั่วไปคุณจะเห็นเขาจะใส่วัสดุเรืองแสงอยู่ในเข็มวินาทีในหน่วยเข็มอะไรใช่ไหม
มันยังไงมันยังไงอ่า อ่าใช่ครับพายน้ำพายน้ำอ่า
อ่านั่นแหละที่เราเรียกพรายน้ำกันแต่
อ่า
Grand Seiko หลายๆรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นสปอร์ตนะที่เป็นรุ่นของเขาเขาจะไม่มีไอ้พวกวัสดุเรืองแสงอยู่ในนาฬิกาเขาเลย
อ่า อ่าแล้วมองคืนมองไง
เขาบอกว่าเข็มเขาเงามาก
เฮ้ย
เงามากๆแม้กระทั่งมีแสงนิดเดียวมันก็จะสะท้อนให้คุณเห็น นึกออกป่ะนึกออกป่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจคือแบบปิดไฟมืดปุ๊บคือขอให้แบบปิ๊บหนึ่งแม่งเงาปุ๊บ
ผมลองมาแล้วปิดไฟมืดหมดเลย ผมผมปิดไฟมืดหมดเลยผมลองละ
อ่า อ่า
ไม่เห็นนี่อะไรเลย
<laughs> แน่นอนก็การสะท้อนมันต้องอาศัยแสงไง
คือ คือมันต้องมีแสงนิดนึง
เออ
แล้วอ่ะแล้วยอมรับกันว่าเขาบอกว่านาฬิการุ่นนี้มีคนแซวว่า
โอ้ ใช้งานผิดประเภทเราอะ
ซื้อ Grand Seiko ไปจะซาบซึ้งได้ต้องมี loupe อันหนึ่งอะมาส่องคือ คือมาส่องดูการขัด เขาบอกเขาโชว์เลยนะว่าศิลปะการขัดเขาเนี่ย เป็นแบบญี่ปุ่น
เซนนะเซนนะแบบเซนนะ
มันมีคำศัพท์เดี๋ยวก่อนกูลืมชื่อไปละเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมาพูด
แบบ แต่แต่แต่เมื่อกี้ที่ที่ขอเฮียดูอะตอนเจอกันมันแบบผิวหน้ามันมี
นะ
texture ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ก็หน้าที่มันทำให้เขาดังเหมือนกันคือหน้าหน้า
มันจะ
dial ของเขาที่เขาเรียกว่า snowflake คือทำหน้าปัดนาฬิกาให้มันปกติเราเห็นเรียบเงาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี่เขาจะทำให้มันเป็นเหมือนหิมะ
ใช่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  เป็นแบบ
ตอนแรกผมดูผมนึกว่ากระดาษสา
เดี๋ยว